อ่ามื้อนี้มาเที่ยว วัด ถ้ำเขางัวแดง ภักดีชุมพล ชัยภูมิ อ่าต้นไม้ล้มขวางทางขึ้นนะ <laughs> ต้นไม้ล้มทับขวางทาง สองต้นมันว่า แสดงว่า ลงไวๆนี่เด้นี่ ป่าไม้ อุดมสมบูรณ์คัก ที่ต้นสูงๆทางขึ้น เนี่ยทางขึ้นแบบเขาคิชกูฏตัวนี้
แม่นนี่หลี
ฮะ
ต้นตะพุง
ต้นหยังวะ
นั่นน่ะใบมันน่ะ
วัดทางขึ้นครับ
เนี่ย
วัดถำวัวแดง
ทำเงือแดงอ่ะ
พาไปชม
ต้นที่ต้นกาครับใบ
แต่ก็ดีเด้มันบ่ค่อยสั้นบันไดอ่ะ
เริ่มแล้ว
หุงปลาบ่แม่น
แต่ว่าลมลื่นดีคักก็
ว่ามันหุงปลาบ่แม่น
ต้นไม้มันคือสมบูรณ์คักค่ะ
บอลกระดาษ
อ๋อ
เนี่ยบอลกระดาษอ่ะ
ต้นไม้แหมคือสมบูรณ์ที่คักอ่ะ
ครับ
ว้า
โอ้ตะแบกต้นนี้แม่
ต้นหยังก็
ตะแบก
แม่นบ่
ต้นน้อยนี่น่ะ นั่นน่ะแบบต้นวินากุดเขานั่นน่ะหลวงพี่กรณ์
เป็นไงอ่ะ
เออ
ลักษณะบันไดแบบนี้ขึ้น ขึ้นง่ายอยู่
อืมถึงไง
บ่บ่ค่อยเมื่อยปานใดดอกนี่
บ่สั่นไปพุ่นเนาะ
อืม อันเนี้ยต้นอหย่างนี้คืองามคักอะ
วรคา
ผู้ถี
ว้าด
ดิวเลยตัวย่างวะ
พูดน่ะ โอ้โห
ตัวย่างว่าดิวเลยเนี่ย
ยาวเหยียดอ่ะ
บ่แม่นบ่แม่นใบบ่แม่น
ตัวตังงวยแท้
โอ้ หลวงพ่อสี
ไปเที่ยวไหนไปเที่ยวไหนครับพระคุณเจ้า
ข้างหลัง
ขึ้นเขาขึ้นเขา
หากอย
ขึ้นเขา
เอา
อ๋อ
เอาตัวยางผมนี่วะ
ว่าบ่เมื่อยก็เมื่อยเติบว่ะ
หมอนหนักวะ
ว่าบ่เมื่อยก็เมื่อยเติบเพิ่นได้ล่ะ
เฮ้ย
โอ้โห เขาแบบเลย
เพราะหยังหัว
การเขามาไหม ว่าลงได้ลงได้แค่นี้บางที
แม่น พวกเขาขึ้น โอ้มันเขียดตะเบาะตะเบาะหัวใหญ่
เพิ่น
ของทีแล้วทีนึง
กล้วยป่า
โอ้กล้วยปลา ก็ตัดน้ำใหม่
ว้ายังอีกหลายเติบเพิ่นเด้อพุ่นน่ะ
หลายเจอแบบพูด
พุ่นน่ะ
นิ่งๆเลย
<laughs> เนี่ยเขาคิดจะกูดสองตัวนี่
หน้าผาหน่อย
ใช่ไหมบอก
มอง มองนี่คือเขาวงพระจันทร์เลยมองนี่
พอที่น้ำหันน้ำหัน
น้ำสมๆนะ
ไปสมก้อย หย่ำไปเต็มพื้นแล้วผม้หัน
โอ พูดน่ะ
ตรงวะ
ยังอีกหลายเติบอยู่
เนี่ยมองนี่ละ
มองเขามันชมวิวนะ
เห็นชัดเจนเลยทำกลัววงพระจันทร์มาสั่นวะ
โอ้โห มองนี่ สันดิ่งเลยอ่ะ
สั้นจริงๆเลยเนี่ย
ว่าเธอ
เห็นไหม บ่แม่นใบบ่แม่น
ต้นหมาน้อย
ใบบ่แม่น
ไหลมาน้อย
เห็นไหม
โอ
โอ้้ ขาสั้นเลยได้บ่เนี่ย วันไหน
พูดอ่ะ โอ้สั้นสั้นกว่า
นั่นเหรอ
สั้นกว่า
ตัวนี้บ่
มันไดยังทีเลยมั้งเนี่ย
เอาตัวนี้บ่ ตัวนี้มันก็มาอยู่ที่เด้ ตัวนี้ตัวตัวใหญ่เบิ่งที่โผล่มาหาหนึ่งอยู่ที่
ลองไปหัวแตกเถิดบ้าอยู่นี่
นี่
นี่นะ
นั่นต้องเหลี่ยมไหม หัวแตกเหลี่ยมบ่แม่นน่ะ ว่า มันแก้วปลาที่นะ ไอ้เหี้ย ใบที่ใบมันแก้ววันนั้นเลยเนี่ย เห็นไหม
แจ๋ว
มันแก้วเนี่ยนะพุทธี
ฮะ
มันแก้ว
มันแจ๋วนะ
เนี่ยแม่นเลยเนี่ย เนี่ย มันแก้ว
เออหัวนอนตายาก
ใช่
บ่แม่นหัวนอนตะอยาก
เออเนี่ยเนี่ยเนี่ยหัวนอนตายากเที่ยวหัวนอนตายากเนี่ย แม่น
แม่นเด้
หัวนอนตายาก
เฮ้ยอยู่นอนตะอยากใบเป็นนั่นตัวใบ
เนี่ย เนี่ยขนใบขนเนี่ยล่างไปขน
ใบอีกอย่างหนึ่งนอนตะอยากอะ
เอา
นี่แหละ
เนี่ยจุดชมวิวอ่ะ
เออ ง้อย
หินมันเป็นตอนอออกมาแบบนั้น โอ้แต่ว่ามันหมอกโพดอ่ะ
มาถูกกัน โอ้ยถ้าคุณนั้นครับ นี่เหี้ย
พูดน่ะทำอยู่ฟังนั่นน่ะ วิทยานนะ
นี่แหละ
เอาออกเอา
แต่กับบักฮุ้งบ้านนี่แหละ
ออก เอาออกซิเจนจากต้นกล้วยก่อน
พูดอ่ะ แก้แล้วนะไอ้ต้นอหย่างต้นหมกไฟ หูแล้วที่ว่าต้นคล้ายๆต้นกาแฟนะต้นหมกไฟ
เออ
หูแล้วเออนึกออกแล้วมันต้นอหย่างต้นอหย่างว่าไดต้นเสาน่ะ
ไม่ยังไง
ไม่ต้นนี้ ที่ลมอยู่หลายหลายปีแล้วได้นี่
ไอ้นั่นแล้วจนพูแล้วนะ
โอ้
ไง บ่แม่นฝากระดานเลยที่เป็นบ้านเนี่ย
ผาแอมผาอย่างนั้นได้ก็มี
แนวหลังพุ่นเลยเนี่ยคุณน่ะ
ได้เป็นหลังเลย
เย่จับนกนั่น
โอ้ยมันอยู่บ่เอาดอก
ก็เบิ่งแต่ต้นโพต้นไทรเนี่ย ขึ้นน้ำซอกยังไง
เงาไหม
เอาบ่แม่น
ไม่ก็เลี้ยง
บ่แม่นสะพุงอันนี้มาหยังวะ
พวก รูปหลวงพ่อเทพอะ
โอ้บอก
โอ้
เออต้นต้นตะไคร้
มีหลายธรรมด้วยนี่ ธรรมงัวแดง
ตะไคร้เอ้ยลูกชก คันๆนั่นน่ะ
ทำงัวแดงแล้วก็ทำน้ำ ทำแอร์ พระธาตุพระอรหันต์ ห้าพระองค์
พระสว่างสงบ
ทำเอ
นิพพาน
อ๋อนี่เด้ปากถ้ำฮอดนี่ล่ะ
บ่เห็นนะ
เนี่ยนี่ปากถ้ำปากถ้ำ
ต้นนี้วะครับ
ปากถ้ำงัวแดง
ต้นไทรครับต้นโพ
นี่เนาะแม่นบ่
ไทรไทร
เข้าไปได้ตัวนี่ ฮะ แล้วรอเจ้าหน้าที่พาเขาติ
เข้าไปไปได้ครับ
อ่ะเข้าไปแล้วเด้อบาดนี้ โอ้
แม่น
ถ้ำงัวแดง
โอ้มันก็เย็นด้วยเนาะ ส่องไฟไปเนี้ยส่องไฟไปเนี้ยจะเห็นท้ายรูป
ถ้ำ
เว้ย
เอาเนี่ย
ลูกหลวงปู่
นี่นะรูปหลวงพ่อก็มีอยู่นี่ เนี่ย
แล้วพี่ตอนนี้ไป สองหนึ่งอย่าง ทีนี้ทางเขาอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวทางเดียวเขา
โอ้โห อีเจีย อีเจียเต็มเลย
ไม่แต่งแต่งเนาะ
พูน
บ่ได้แจ้ง
แบบนี้บ่เป็น
ทางออก
มามาปูมา
ห้อยแตง
ปองออก
ปูแต่พื้นกระบุงกระเบื้องนี่
อืมห้อยนี่ห้อยแบบนี้บ่เป็นห้อยแตง
นี่เขาแต่งอาหาร
ออกแล้ว
หัวแดง
แจ้งจางปางถ้ำงัวแดงทำยังอีกบ่นี่
ทำแอร์
ทำแอร์ ไป เนี่ยทางไปเนี่ยนะ
เปิดนี้เขาโอ้ม่วงม่วงปลา
ทางไหนเป็นตะยานเถอะ อู้
ยืนอยู่มันเสียววาบเลย
เสียวว่าป่ะ
ทำหมดเลย
พูดอ่ะ
ถึงแล้วถ้ำน้ำ
พี่พี่มันต้องแคบๆนึง
แคบๆจกหลอกลงไปนี่โอ้บ่เป็นตาไปดอก มาแต่สิบสามหมูป่าบัดนี้สี่พระได้บัดนี้
สี่บาท
อ่ะลองมาส่องเบิ่งจักหน่อย
เหียหินงอกหินย่อยอ่ะ
โอ้โหเห็นหน่อย
คุณน่ะ อู้ซองไปเหลี่ยมได้หรอพี่ พี่พี่พี่ผมผม ซองไฟไหนทายเพีย เพีย
มันสิลงเป็นแล้วแท้
เดี๋ยวนะ
บ่เหลือเหนียวมึง
บ่ลงไปเลิกดอก
โอ้ยเย็นได้ไหม
คุณน่ะ
อย่าไปเอกบ่เห็นหุ้งมินไหลเด้อ
เออ
ลุมยังวะเนี่ย
บ่หวน
อยู่มีเท้านั่นอยู่
ลุมยังวะเนี่ย
โอ้ยห้างลงไปลึกตัวเนี่ย
โอ
เลิก
พูด้แล้ว
ทำน้ำ
ทำน้ำอ่ะ
งามเดือนเนาะ
โอ้มีแองอย่างนี้หันน่ะ
มีไฟเมียงนี่ไหม
มีไฟ
แอง
นี่เอิ้นหินย่อยเลยนะ
งาม งามครับ
เนี่ยตรงนี้แดงปิดเลยเนี่ย
คุณอ่ะเนี่ย
โอ
เด้อ้
อืม
โอ้ น้ำย่อยหันไหม
หายเมียเลย เจอแบบ
อันนี้คือทำน้ำเด้อนี่ มืดตื้อ
ย้อย
อืม
ท่อน้ำ
มืดตื้อๆมันบ่สะดวกอะ <coughs> ไฟไม่อันเดียวอะ
เพิ่นเอาของออกมา
ออกแล้ว
อืม
ออกจากถ้ำน้ำแล้ว
เห็นไหมเมื่อย
โอ้เมื่อยเลย อากาศมันมีหน่อยได้ลงไปหั่นนะ
แล้ว ลงไปผมหายใจไม่หอบเลยผม
เจน พอเขาลง
หายใจไม่อิ่มเลย
เขาลงเลิก ลงพื้นที่เลิกไปจังซั่นลงถ้ำอ่ะ
หอบเลยผม
อากาศ
หายใจเฝ้าขึ้นเลย
ไปต่อนี่บ่แน่นะ
เออ
มันมีแค่นั้น
เออนี่ก็ไข่คือกันตัวนี้หัวพญานาคคือกันตัวนี้
ไอ้หัวเลยเป็นหัว
นี่ถ้ำนักราชด้วยนะถ้ำน้ำใส เป็นอ่าวใหญ่เลย
ถ้ำน้ำนาคราชอ่าอวยกลับแล้ว
เสียไม่ให้เขา
ต้นนี้มาหุ่มต้นตะเคียนบ่
ฮะ
เขียนมัน
ตะเคียนตัวเนี่ย ต้นนี้หุ่มต้นตะเคียนไว้เนี่ย มันหุ่มกันเนี่ยนะ
เออ
มืดเด้อถ่ายภาพบ่ได้เปิดแฟลชก็บ่
กลับแล้วไป <laughs> พ่อใหญ่หงวนนี่บ่มีสองว่ะหนึ่งตลอดว่ะ
เออคือว่าในพญาลิงดำ
พื้นที่
ปฏิบัติ
ลมเย็นนี่ดีจะจะอยู่ทางนี้เป็นตาอยู่อยู่อ่ะ
เพิ่นขึ้นมานะเพิ่นเอาขึ้นมา
เนี่ยบักมี่ภูเขาอ่ะ
เออที่โดน
เนี่ยก้อนหินเนี่ยก้อนเนี่ย อินแขวนคือกันได้เนี่ย
เอาถาดอย่างเนี่ย
ฮะ ใช่ไหม
แม่นถาดยังไงโยม
เดินทางกลับแล้ว
โอ้ปลาขาว
ป่าเพิ่นน่ะลมรื่นดีดีว่ะ
เพี่ย ไม่เห็นที่ปลาขาวคักๆเลยนะทั้งนั้นเลยนะ
ป่า ฮะ
เนี่ยเนี่ยทั้งสอง
ต้นสะพุงไว้ดิ
ใบบ่แม่นนะพี่เห็น ใบบ่แม่น
ไปที่ละ
ไปทำกันนี่เนาะ
บ่แม่นคืนอันนั้นต้องลงน้ำ
ลองไปเบิ่ง
สี่โมง
นี่แหละมอนั่นชมวิวมองนี่ล่ะ
เฮ้ยบ่แม่นเว้ยสี่โมงครึ่ง
มาย่ำเข้าได้อยู่
สี่โมงครึ่งสี่โมงแรงเด้สี่โมงครึ่งกลับทันบ่
อ่าน
คล้ายๆกับไอ้ วงพระจันทร์เลยนี่
ลงมั่ง
ขั้นใดมองนี่ ซิกซิกแซก
แต่มันดีตรงที่มันมีซอกเขาซอกผาไอ้เบิ่งหลวงพ่อถีตรงที่ล่ะ
สั้นเลยที่มึงเนาะมันอ้อมขึ้นมา
อ่า
นี่แหละมองมันสั้นเลย
โอ้หลวงพ่อถี
โอ้ เลี้ยวไปแล้วสิยิวอ่ะ
คุณเนี่ย
วิววิวอ่ะ
คุณเนี่ย
พูดอ่ะเขาขึ้นมา
ก็บ่ล้นเอา
ก็นั่นละก็
ฮะ เฮ้ยบ่ล้นน่ะหลวงหลวงพี่กรณ์ไม่ได้กระทำตัวน่ะแม่หลวงพ่อถี
เนี่ย
มันกระทำได้น่ะ
มาอยู่ฟังนี่อ่ะ นั่นล่ะ
ว่าเป็นหมู่ไปเรียนน้ำกันเนาะสั่น
จะเรียนปปสนำกันนะสัน
อ่าว่าไปเรียนน้ำกัน
หอดแล้วหอดประตูแล้ว
ปีนลงซุ้มประตูเนาะ
นี่เขาคิชกูฏน้อยอ่ะ
โอ้
อ่าหอดทางลงแล้ว โอ้วานบ่ไก่ไก่เติบเพื่อกัน
นอนโดนแล้วเนี่ย บ่เฮ็ดเวียกเนี่ยว่าไง
สีมันเยอะหรอก
ศาลาโอ้ศาลานี่เป็นตะนอนเย็นดีจังวะ
เย็นแล้ว
โอ้
ยุงพร้อมแล้ว
เงามันอยู่พุ่นน่ะ หักเลยว่ะโอ้โห เพีย เพีย พุ่น แสดงว่าหักหักวังนี่แหละหรือวังพายุวังหันนี่แหละ
หัวแรกเนาะ
นี่เลยวะ
หมากมันคือหมาก
ฟ้าลงบ่นี่วะ
หมากนั่นบ่เห็นบ่
โอ้แม่น
บ่มันฟ้าดอกมันเป็นลมน่ะ
ฟ้านี่ ฟ้านี่ห้อยใหม่แล้ว
เออไม่แล้ว
เนาะมันหักซื่อๆนี่แหละบัด
ฟ้านี่มีห้อยใหม่ให้ หักเป็นแมงอ่ะน่ะ
ต้นไม้มันยาวโพดแล้วมันก็หักโป๊ะโลดแล้ว
เออ บวบเนาะ
อ๋อ
พุ่นน่ะ
แข็งน้ำเว้ย
เนี่ยห้อยหมอด
เบิ่ง
ตัวเฮ็ดเฮ็ดขั้นใดข้ามเอา
ฮะ
<laughs>
ยังก็
เวลาเป็นตัวนึง
ปลากั้งอะละ
มองแดดๆนะมอง
โอ้ปลาก้างมาแล้ว
อยู่บ้านแล้วไปหาสิเด้อ
อืม อ้อหอนแล้ว
หมักในแดงนะ
เมื่อยแอแล่ปลา
ถ้าทุเรียนแท้หนามจะยาวกว่านี่อันนี้อันนี้ทุเรียนปลอม
บักมี่ บักมี่ปลาจ้ะน่ะ
ไม่เหี้ย ไอ้ตัวเนี่ย
อันนี้แหละเขาว่าตกระกำลำบากก็เลยต้นหวายตัวน่ะ
ไหว
โอ้แมนแมนอยู่
ประจำ
ของหวานตัวนี้
วัดแล้วแหละ
หักตะขบนี่
โอ้
เป็นตะยูอยู่เด้เนาะขึ้นห้องน้ำไปหาเข้าห้องน้ำห้องท่า
น้ำกัน เดี๋ยวจะโดนเดี๋ยวผม
ว่ามันได้จอดตากแดดจอดห่มเสยเลยเว้ย